อืม กัดกัดกัดอย่าหยุดแล้วกัดเลย กัดแล้ววิ่งย้อนนะวิ่งย้อนนะวิ่งย้อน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 มา อือหือตึงตึงนี่เป็นไงเป็นไง เหยื่อหยุดปั๊บกัดเลยวิ่งย้อนแบบนี้ก็โดนสิครับ แล้วจะเอาขึ้นยังไงโอ้ย โดนเฮ้ยใส่อ้วนว่ะ เค โอ Fishing รัวหนึ่งแต้มงานคลองหนึ่ง